เลยไปเอาบักม่วง บักม่วงกับออกัสมากินสม อืม เล่นไหนไปแล้ว อ้าวขอบคุณค่ะ เจ็บปะแดกรุลง แกแหละ อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน สมก็บกม่วงอัน เลือดออกมาให้ <coughs> อาการของขวน อืมเอาอย่างไม่ให้กันอีกเนาะ อืมหนูว่ามันผสมบกม่วงม่วงแก้ว อ้าวขอบคุณค่ะ <laughs> มึงเราสิกินน้ำ มึงเราสิกินน้ำ
มา มา
อืม เล่นไหนไปแล้ว เลยไปเอาบักม่วง บักม่วงกับออกัสมากินสม <coughs> อาการของขวน อืมเอาอย่างไม่ให้กันอีกเนาะ อืม เล่นไหนไปแล้ว สมก็บกม่วงอัน เลือดออกมาให้ เพราะว่าเพราะแกแดดเนาะค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศก็เลยสิพามากินบักส้ม บักส้มบักมาเอาก็แดดฮ้อนพี่น้องกินบักส้มแก้แดดกัน ฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้อง มาสมแล้วกัน ฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้อง มาสมแล้วกัน สมบักสมไปได้บักม่วงหน่อยเพิ่นมา บักสมนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้อันนี้หมากซีแย่แน่กัดไปได้เนาะค่ะเนาะ เลยไปเอาบักม่วง บักม่วงกับออกัสมากินสม สมบักสมไปได้บักม่วงน้อยเพิ่นมา บักสมนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้หมากสีแย่แน่กัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วสม ก็เฮ็ดให้หน้าซื่นกินกับออกัดสมบักสมไปได้บักม่วงน้อยเพิ่นมา บักสมนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้หมากสีแย่แน่กัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ สมก็บักม่วงอัน เลือดออกมาให้ <coughs> อาการของขวน อืมเอาอย่างมาให้กันอีกเนาะ อืมหนูว่ามันบ่สมบักม่วงม่วงแก้ว ฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้อง อืมสมแล้วกัน อืม ฮ้อนไรเงี้ยใส่เหรอพี่น้องแกแหละ อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน <laughs> เบิ่งเราสิกินน้ำ เบิ่งเราสิกินน้ำ
มา
<laughs> แล้วสม อ๋อพี่น้องขอบคุณค่ะ แล้วสม เจ็บปะแดกรุลง อ๋อพี่น้องเขากัดยืนเบิ่งเชียงที่ดีอยู่พี่น้อง อือทำได้ย้ำอึกๆอยู่ แล้วสม แกแหละ อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน เพราะว่าเพราะแกแดดเนาะค่ะ แล้วสม <coughs> แกแหละ <coughs> อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน เพราะว่าเพราะแกแดดเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งเราสิกินน้ำ เบิ่งเราสิกินน้ำ
มา
<laughs> เบิ่งเราสิกินน้ำ เบิ่งเราสิกินน้ำ
มา
เจ็บบ่ปลาแดกรุลง เจ็บบ่ปลาแดกรุลง แกแหละ <coughs> อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน เขากัดยืนเบิ่งเชียงที่ดีอยู่พี่น้อง อือทำได้ย้ำอึกๆอยู่ อืมหนูว่ามันบ่บอกม่วงม่วงแก้ว แอม เย็นเป็นกำลังใจพี่น้อง ก็เฮ็ดให้หน้าซื่นกินกับออกัด <coughs> อาการของขวน อืมเอาอย่างมาให้กระดิ่งเนาะ <coughs> อาการของขวน อืมเอาอย่างมาให้กระดิ่งเนาะ อืม ของอะไรเงี้ยใส่เหรอพี่น้อง ก็เฮ็ดให้หน้าซื่นกินกับออกัดขอบคุณค่ะ แอม เย็นเป็นกำลังใจพี่น้อง แกแหละ <coughs> อากาศว่า กินไรไม่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินเพราะอัน ผู้เดินกินผสมอยู่ก็เอาของหวานมาให้กินกิน ผู้เดินกินผสมอยู่ก็เอาของหวานมาให้กินกิน อืม ได้ไหนไปแล้ว อืม ของอะไรเงี้ยใส่เหรอพี่น้องเขากัดยืนเบิ่งเชียงที่ดีอยู่พี่น้อง อือน้ำได้น้ำอึกๆอยู่ เจ็บแบบปลาแดกดูลง เจ็บแบบปลาแดกดูลง ผู้เล่นกินผสมอยู่ก็เอาของหวานมาให้กินกิน <coughs> เอาการของขวัญ อืมเอาอย่างมาให้กันอีกเนาะ เพราะว่าเพราะแกแดดเนาะค่ะ